สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะทำเคสสัมภาษณ์หนึ่งเคสที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสมูทไลท์แล้ว ประทับใจแล้ว ได้ ใช้สินค้าดียังไงเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนำท่านผู้ชมมาพบกับ ท่านนี้เลยครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเองด้วยครับว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน
ดิฉันยาวดีคนจัตุรัสค่ะอ่าอยู่อำเภอสีคิ้วค่ะบ้านสุขนวลนะคะตำบลมิตรภาพค่ะ อืมดิฉัน
ยังไงบ้างครับได้ประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนของบริษัท
อ๋อค่ะดิฉันเนี่ยค่ะประทับใจกาแฟค่ะกาแฟของคุณไลท์พูดค่ะใช้ดีมากๆเลยค่ะ
ผมเรียกพี่ยาเนาะเพราะว่า
อ่าอาริยาเลยค่ะพี่ยา
อ่าตอนนี้คือ ได้ได้ร่วมงาน กันแล้วนะครับก่อนที่จะมาร่วมงานทราบข่าวว่าเป็นร่างทรงเนาะ
อ๋อใช่ค่ะที่เป็นร่างทรง
อ๋อเจอกันครั้งแรกเนี่ยคือมีร่างทรงเนี่ยอ่า จะมาทำธุรกิจตรงนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าจะเป็นคนไม่กล้าพูดแล้วก็ขี้เกรงใจด้วยค่ะ
แล้วแล้ว เป็นยังไงถึงได้ตัดสินใจขออนุญาตเจ้าพ่อไหมครับ
อ่า ตอน ตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่ทานนะคะเพรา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 ะว่าแบบ
อืม
ทานกาแฟมาหลายหลายหลาย หลายหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้ผล
ครับ
แต่ทีเนี้ย พี่มารู้จักกาแฟของคุณไลท์
ครับ
นะคะโดย โดยที่มีลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ของเจ้าพ่อเนี่ยนำมาถวาย
อืม
นะคะมาถวายให้เจ้าพ่อพอเสร็จพิธีแล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พี่ก็อ่านดูเป็นกาแฟ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงผิวสวย
อืม ครับ
เนี่ยแล้วก็ลด สลายไขมัน
ครับ
พี่ก็สนใจนะคะสนใจเสร็จพี่ก็ อ่า ไปเก็บ ไปทาน
ครับ
ทานทานแรกเลยนะของของเดียว
ครับ
นะคะของเดียวแต่น้ำหนักลงประมาณ เกือบสามกิโล นะคะเกือบสามกิโลแล้วครั้นี้เอ่อ พี่ก็หาซื้อไม่มี
โอ้
ดีนะคะอันนี้ก็ หาซื้อทั่วตลาดสีคิ้วเลยไม่มี
ครับ
ไม่มีเลยแต่พี่จะทำไงดีเนาะ
ไม่ไม่รู้ว่าใครเอ่อเป็นเอามาถวายเจ้าพ่อ
ไม่รู้ว่าใครเอามาให้ เพราะว่าเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยมามามาทุกสารทิศ
ครับ เออ
ที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
นะคะแล้วครั้นี้เออพี่ก็เที่ยวหาซื้อไม่มีพอไม่มีเสร็จก็อยู่ไปประมาณครึ่งเดือน
ครับ
ก็มีลูกศิษย์คุณพี่ทศพรเนี่ยค่ะ
อืม
อ่าเขาเขามาเขามากราบเจ้าพ่อเขามาถามพี่ว่า คุณยา เอ่อคุณยาทานอะไรอยู่ทานกาแฟอะไรอยู่เพราะว่าพี่ก็ทานที่ยากระทานทั่วไป
ครับ
ค่ะทีนี้แกก็บอกว่าเออเนี่ยมีมีผลิตภัณฑ์ตัวนึงดีมากเลยนะเป็นอาหารเสริม
ครับ
อะไรเงี้ยเป็นกาแฟแบบบำรุงเพื่อสุขภาพนะทำให้ไขมันอะไรเนี่ย
ครับ
สลายอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็ ฟังฟังฟังพอฟังเสร็จก็ขอดูกาแฟพอเห็นกล่องกาแฟตอนนั้นแหละค่ะพี่อุ้ยกาแฟตัวเนี้ย หาอยู่เนี่ย พี่ก็เลยพี่อ่าแบบอันนั้นคุณคุณพี่ทศพรมาเอาอ่า ยาจะจะจะ ขอสองกล่อง
อืม
อ่าขอสองกล่อง
ครับ
นะแล้วพี่ก็มาทานพอทานเสร็จนะ
ทานแล้วเปลี่ยนแปลงยังไง
เปลี่ยนแปลงคือ น้ำหนักที่ลดลงนะคะผิวค่ะ
ตอนตอนแรกหนักกี่โลครับ
อ่า ตอนแรกเลยน้ำหนักนะคะ ห้าแปดห้าเก้าหกสิบจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะคะ แต่แต่มาแต่แต่แต่ณวันนี้นะพี่ทานอยู่ประมาณสองเดือน
ครับ
สองเดือนกว่าก็หมดไปประมาณสิบเจ็ด อ่าสิบกว่ากล่อง
สิบหกกล่อง
สิบกว่ากล่องพอพอรู้จักคุณพี่ทศพรแล้ว
ตอนนี้อยู่
ตอนนี้น้ำหนักนะคะณณวันนี้
ครับ
ตั้งแต่ ทานมา สองเดือนนะ
ครับ
สองเดือน ก็ จากจากห้าแปดห้าเก้าหกสิบตอนนี้เหลือสี่สิบแปดโล เก้าขีดบางวันก็หกขีดค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ ประทับใจเลย
ประทับใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเจ้าพ่อมา เป็นสมาชิกแล้วก็ร่วมธุรกิจแล้ว
ขอตั้งแต่ขอตั้งแต่น้ำหนักลงตอนสองโลแล้ว
โอ้ แล้วก็ มีความมั่นใจ
มีความมั่นใจ
เยอะมาก
มากและเชื่อมั่นผลิตภัณฑ์ บริษัทสมุทรไลมากๆเลยเพราะว่าที่ที่ทานมาหลายๆหลายๆหลายๆยี่ห้อแล้วไม่ได้ผลนะคะพอพี่มาทาน
ครับ
แล้วเนี่ย ได้ผลแล้วก็ประทับใจมากๆเลยเพราะน้ำหนักตอนนี้พี่เป็นคนชอบสวยนะ
วันวันนี้มีคนทักว่ายังไงบ้าง
โอ้จะบอกพี่ยาวดีทำไมสวยจังเลยอะไรเงี้ยอาผอมจังเลยนะ
ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจมีความสุขค่ะเพราะเพราะว่าพี่เป็นคนชอบสวย
ครับ ครับมีความสุขเนาะ อ่าครับ ครับคือ คนเราถ้ามีคนมาทักบอก สวยขึ้นดูหน้าตาสดใสเนี่ย
ใช่ มีความเชื่อมั่น
มันสุขทางใจเนาะ
มีความเชื่อมั่นตัวเองแล้วแล้วเวลาเดินนะอ่าเมื่อก่อนอ้วนเนาะ
โอ้ ครับ
เดินรู้สึกไม่ไม่เชื่อมั่นนะแล้วก็แล้วก็ผิวผิวกร้านด้วยไม่เนียนผิวไม่เนียนแต่พอมาทานกาแฟแล้วผิวเนียนนะคะหน้าก็ขาวนะคะผิวก็โอโอเคเลยค่ะ
ครับ
firm หุ่น firm
มีมีเอวมี
อ่าหุ่น firm คือคือคืออ่า อ่าสามหก
อ่า
ที่ว่าสามหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ดีใจมากๆค่ะ
อ่า ครับครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอากาแฟของพี่ไลท์นะคะแล้วก็
ครับ
ประทับใจมากๆเลย
เนี่ยครับเคสที่เกิดความประทับใจนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาเป็นสมาชิก เต็มตัวแล้วเป็นแม่ทีมที่
เต็มตัวแล้วค่ะ เต็มตัวแล้วค่ะไม่ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
เอ่อ อ่าเป็นแม่ทีมที่มั่นใจมากแล้วก็
อ่า มั่นใจมากเลยค่ะ
คือ
เพราะว่าใช้แล้วได้ผลและประทับใจ
ครับ อยากให้
คือใช้จริงมี ได้ได้ได้ผลจริง
อยากให้ทุกท่านที่ดู
อยากให้
เคสสัมภาษณ์เนี่ย ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดู
ค่ะ คือลองใช้เถอะค่ะ
ครับ
ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็จะหุ่น firm เหมือนยานี่นะคะ
ทุกวันนี้ต้องดูแลสุขภาพเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็คงจะ ฝากเอาไว้นะครับนี่คือเคสที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว
ไม่รู้แกไปไหน
ประทับใจได้ผลนี่พูดออกจากใจจริงๆนะครับพูดออกจากใจเลยนะครับจาก
ก็ใส่ออกจากใจเลย อยากให้อยากให้ทุกท่านเนี่ยแบบสุขภาพแข็งแรง
ครับ
นะคะผิวพรรณสวยนะคะ
ครับ
แล้วก็หุ่น firm ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณญาวาดีนะครับหรือพี่ยาของเราที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วประทับใจมากแล้วก็บอกต่ออยากเห็นท่านอื่นประทับใจบ้าง แล้วก็สุขภาพดีด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่ยาอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ